บทเรียนของนทีตอนที่ 8 เพื่อนๆที่หายไป นอกจากที่นทีจะไปโบสถ์ในทุกวันอาทิตย์ เพื่อนมัสการพระเจ้า และยังเรียนพระคัมภีร์กับครูต่ายแล้ว ในช่วงวันธรรมดาตอนเย็น โบสถ์ก็จะเป็นสถานที่เล่นของเด็กๆในวัยเดียวกับเขาหลังเลิกเรียน เพราะว่าที่นี่มักจะมีอาหารให้เด็กๆได้กิน แม้จะเป็นแค่ข้าวไข่เจียว มันก็เป็นข้าวไข่เจียวที่อร่อยที่สุด นทีได้มาที่โบสถ์แห่งนี้เป็นเวลา 2-3 ปีแล้ว เขาพบว่าเพื่อนบางคนมากินข้าวที่โบสถ์แทบทุกวัน เพราะที่บ้านไม่มีคนอยู่ พ่อแม่ไปทำงานกลับดึก ไม่ก็กลับบ้านในตอนเช้า นทีสังเกตว่า เพื่อนๆของเขาส่วนใหญ่เป็นเด็กในชุมชนริมคลองข้างๆโบสถ์ ชุมชนนี้มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมของวัยรุ่น เนื่องจากการขาดความเอาใจใส่และการสั่งสอนของผู้ปกครอง เพราะว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ต้องออกไปทำงาน จึงไม่มีเวลาให้เด็กๆมากเพียงพอ ประกอบกับในชุมชนก็ไม่ได้มีพื้นที่หรือโอกาสให้เด็กๆได้แสดงความสามารถอะไรมากนัก วัยรุ่นที่เติบโตมาก็เลยมักหนีไม่พ้นวงจร การติดเกม ติดมือถือ ใช้ความรุนแรง พูดจาหยาบคาย ขี้โกหก ขี้ขโมย สูบบุหรี่กินเหล้า เล่นการพนัน และขับรถซิ่งในตอนกลางคืน เด็กๆที่เติบโตในชุมชนแห่งนี้ ก็เรียนรู้พฤติกรรมเหล่านี้จากรุ่นพี่วัยรุ่นของพวกเขา สืบต่อกันเป็นทอดๆ จนทำให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นธรรมชาติที่ผู้ใหญ่ในชุมชนต่างชินชา เหมือนเป็นคำสาปร้ายที่คอยจองจำชุมชนแห่งนี้ไว้ ตั้งแต่ประมาณเมื่อ 4-5 ปีก่อน มีโบสถ์มาเปิดท่ามกลางชุมชนแห่งนี้ ทางโบสถ์ได้เห็นปัญหาเหล่านี้ และมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือชุมชนในการแก้ไขปัญหา ทางโบสถ์จึงหาอาสาสมัครมาช่วยกันจัดกิจกรรมต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเด็กๆในชุมชน โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ในตอนเช้าของวันเสาร์วันหนึ่ง มีเสียงกลองดังขึ้นเป็นจังหวะ ปิ๊ก เด็กชายเกเรที่ชอบใช้กำลังกับเพื่อน เคยขโมยของจากร้านค้า หรือแม้กระทั่งชอบมาขโมยของที่โบสถ์ ตอนนี้เขานั่งอยู่หลังกลองชุดอย่างตั้งใจ มือไม้ยังเงอะงะ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยสมาธิ ข้างๆกันก็มีเด็กชายชื่อใบตองกับอาร์ม ที่มีประวัติไม่ได้ดีกว่าปิ๊กเท่าไหร่ กำลังจับคอร์ดกีตาร์ รวมถึงนทีและเด็กคนอื่นๆกว่า10คน ที่ทั้งเล่นดนตรีและร้องเพลงไปด้วยกัน ครูเบน หญิงวัยกลางคนหน้าตาใจดียืนอยู่ข้างๆ พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ดีมากลูก เอาใหม่นะ คราวนี้ให้เสียงกีตาร์กับเสียงกลองมันเข้ากันหน่อยนะ ครูเบนเป็นสมาชิกของอีกโบสถ์หนึ่งที่อยู่อีกฟากฝั่งของเมือง ทุกเช้าวันเสาร์เธอจะขับรถมาเกือบ 40 กิโล มาสอนดนตรีให้กับเด็กๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพราะครูเบนเชื่อฟังคำสั่งของพระเยซูที่บอกไว้ว่า จงเลี้ยงแกะของเรา สำหรับเธอ เด็กๆเหล่านี้ก็คือลูกแกะของพระเจ้า ที่เธอจะดูแลให้อย่างดีที่สุด ตั้งแต่มีกิจกรรมดนตรีเกิดขึ้น เด็กๆหลายคนเริ่มเปลี่ยนไป บางคนเลิกขโมย บางคนเลิกหยาบคาย บางคนเลิกเกเรใช้กำลัง ทุกเย็นวันเสาร์ หน้าโบสถ์จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ นทีที่อยู่เคียงข้างครูเบนก็เฝ้าดูทั้งหมดด้วยความชื่นใจ ขอบคุณพระเจ้าครับ ที่ทรงเปลี่ยนชีวิตให้กับเด็กเหล่านี้ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ดีเหล่านี้ทุกคนเลยนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความดีของเด็กๆ กลับไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใหญ่บางคนในชุมชนต้องการ สิ่งที่พวกเขากลัวไม่ใช่การที่เด็กดีขึ้น แต่คือการที่เด็กๆเริ่มติดโบสถ์ คนในชุมชนเริ่มเป็นกังวล และได้จัดประชุมกัน ยายของปิ๊กบ่นว่า แทบทุกเย็นหลานของเธอจะชอบไปรวมตัวเล่นกันที่โบสถ์ วันเสาร์ก็จะขอไปเรียนที่โบสถ์อีก ไม่รู้จะไปเรียนอะไรกันนักกันหนา วันอาทิตย์ก็จะขอไปตีกลองไปร้องเพลงที่โบสถ์อีก ปกติการเรียนดนตรีก็ต้องใช้เงินตั้งเยอะนะ มันเรียนมาเป็นปีแล้ว ฉันว่าโบสถ์ไม่ได้มานั่งสอนดนตรีอย่างที่ปิ๊กมันเล่ามาหรอก คงเอาแต่จะยัดเยียดเรื่องพระเจ้าสิไม่ว่า พ่อของปิ๊กพูดว่า อย่าให้ลูกไปที่โบสถ์อีก เดี๋ยวลูกเปลี่ยนศาสนา แม่ของปิ๊กเสริม พวกคริสเตียนมันล้างสมองเด็ก ไอ้ปิ๊ก แกอยากเล่นดนตรีใช่ไหม ไปตีกลองที่ศาลเจ้านู่น เดี๋ยวให้ค่าขนมครั้งละ100 บาท ผู้ใหญ่ในชุมชนร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆมากมาย โดยใช้เงินรางวัลเป็นของล่อใจ เพื่อให้เด็กๆไม่มีเวลาว่างที่จะไปโบสถ์ ซึ่งเด็กๆก็รู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่ที่ไม่เคยใส่ใจพวกเขา กลับมาใส่ใจพวกเขา พาไปทำกิจกรรมต่างๆ แถมยังได้เงินด้วย แต่ตอนเย็นหลังจากจบกิจกรรมกับผู้ใหญ่ในชุมชน เด็กๆก็จะรีบไปรวมตัวกันเล่น และเรียนต่อที่โบสถ์ทันที สิ่งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ใหญ่ในชุมชนมากๆ ถึงกับออกกฎข้อบังคับว่า ถ้าจะเลือกทำกิจกรรมและรับเงินรางวัลต้องห้ามไปที่โบสถ์อีกเด็ดขาด ถ้าใครไปโบสถ์ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัล สำหรับเด็กๆ เงิน100 บาทนั้น ยากที่จะปฏิเสธ เพราะแม้การไปโบสถ์จะสนุก มีข้าวให้กิน มีขนมให้ทาน และได้เรียนดนตรี รวมถึงคุณครูจะคอยสอนจริยธรรมในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอ แต่พวกเขาไม่เคยได้รับเงินสดจากโบสถ์เลย เด็กๆจึงมองว่าเงิน100 บาทมีค่ามากกว่าสิ่งที่พวกเขาได้รับจากโบสถ์ พวกเขาส่วนมากจึงตัดสินใจเลือกตัดความสัมพันธ์กับโบสถ์และไม่ไปโบสถ์อีกเลย กลุ่มผู้ใหญ่ในชุมชนที่รวมตัวกันจัดกิจกรรมดีๆและให้รางวัลเด็กๆ ทำได้อยู่ 2-3 สัปดาห์ก็เริ่มสลายตัว เพราะพวกเขาไม่ได้มีใจจะทำสิ่งนี้อย่างจริงจัง สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือให้เด็กๆเลิกไปโบสถ์ ไม่ใช่เพื่อการพัฒนาเด็กในระยะยาว หลังจากนั้นเด็กๆพวกนี้ก็เหมือนโดนปล่อยลอยแพให้เคว้งคว้าง เหมือนตอนก่อนที่จะมีโบสถ์ ตอนนี้ผู้ใหญ่ที่บ้านก็ปล่อยปละละเลย กิจกรรมก็ไม่มีให้ทำ เงินรางวัลก็หมดไป จะไปโบสถ์ก็ไม่กล้า เพราะเคยไปพูดจาไม่ดี ไปตัดสัมพันธ์เพื่อแลกกับเงิน100 บาทไปแล้ว พวกเด็กๆเริ่มหาทางออก โดยการเริ่มจับกลุ่ม ทำในเรื่องที่พวกเขาถนัด วันหนึ่ง ขณะที่นทีเดินผ่านตรอกหลังตลาด นทีเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งที่เคยเล่นดนตรีด้วยกัน ตอนนี้กลับมานั่งพ่นควันบุหรี่ หัวเราะเสียงดัง ใช้คำพูดหยาบโลน แถมบางคนยังแอบเล่นการพนันข้างร้านค้า บางคนก็ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือทั้งวัน นทีเดินผ่านมาโดยไม่ได้พูดอะไร เด็กบางคนหันมาเห็นนที ก็เบือนหน้าหนี เหมือนทำเป็นไม่รู้จัก ทั้งๆที่เมื่อก่อนก็ยังหัวเราะด้วยกัน เล่นดนตรีด้วยกัน ร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันอยู่เลย ในห้องเรียนวันอาทิตย์ ครูต่ายเปิดพระคัมภีร์ ไปที่มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 10 ลูกๆ คะ พระเจ้าบอกว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่ถูกข่มเหงเหตุเพราะความชอบธรรม นั่นแปลว่า ไม่ใช่แค่การโดนรังเกียจเพราะเราเชื่อพระเจ้านะ แต่หมายถึงการถูกปฏิเสธ เพราะเราเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วย นทีนั่งฟังเงียบๆ ไม่ได้พูดอะไร สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ บ่ายวันนั้น นทีนั่งเงียบอยู่ที่ข้างโบสถ์ ครูต่ายและครูเบนเดินเข้ามาหา เห็นสีหน้าของเขาก็รู้ทันทีว่าเด็กคนนี้กำลังแบกอะไรไว้ในใจ ครูครับ ผมไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมพวกเพื่อนๆถึงกลับไปทำตัวแบบนั้น ทั้งๆที่เคยเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้ว ครูต่ายยิ้มเศร้าๆ แล้วนั่งลงข้างเขา นที ลูกยังเด็ก ยังเต็มไปด้วยพลังและความหวัง เวลาเห็นใครเปลี่ยนแปลงได้ ลูกก็ดีใจมากใช่ไหม แต่พอเห็นเขาหันหลังกลับไปทำเรื่องไม่ดี ลูกก็เจ็บมากเช่นกัน เมื่อครูเบนเห็นสีหน้าของนที ก็พูดเสริมว่า ครูเองก็เสียใจเสมอนะ ที่เห็นเด็กหลายๆคนกลับไปทำผิดซ้ำ แต่ลูกเอ้ย หน้าที่ของเราคือการหว่าน ไม่ใช่ควบคุมผลผลิตนะ เรากำลังทำดีกับผู้คน เรามีหน้าที่รักเขา แม้เขาจะไม่รักเราตอบก็ตาม แม้ว่าวันนี้เขาจะยังไม่เชื่อพระเจ้า ก็ยังสมควรได้รับความรักจากเราเหมือนเดิม ครูต่ายเอื้อมมือมาแตะบ่านาที อย่ากังวลใจในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา แค่กังวลว่าเราเองจะรักษาความเชื่อของเราไว้ได้ไหม แล้วเราพร้อมไหม ที่จะยินดีต้อนรับคนที่เคยหายไปกลับมา เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แค่นั้นก็พอแล้วลูก ณ วันเสาร์ถัดมาที่ห้องเรียนดนตรีของครูเบน มีเสียงกีตาร์เบาๆดังมาจากในห้องเรียน มีเด็กเพียง3คนในวันนี้ แต่ในหัวใจของครูเบน นทีและครูต่าย เต็มไปด้วยความหวังที่ไม่สั่นคลอน เพราะพวกเขารู้ว่า แม้จะถูกข่มเหง แต่แผ่นดินสวรรค์ก็ยังเป็นของผู้ที่ยืนหยัดในความชอบธรรมเสมอ